สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ ก็จะมา <coughs> รีวิวสไลม์เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมีสไลม์สีขาว สีเหลืองมีท็อปปิ้งนะ แล้วก็สีแดงใสมุก สีมุกนะคะ สีแดงเข้มนะคะ แล้วก็ ส้มล้วนค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวส้มล้วนก่อนนะ ถ้าพูดเบาไปก็ขอโทษด้วยนะคะ แถมได้ทางนะคะ ไม่มีสารบอแรกซ์ค่ะ ไม่มีผงซักฟอกด้วย กลิ่นหอม คลิปนี้จะขออัดสั้นลงหน่อยนะคะ อันนี้สีส้มล้วนนะคะ ไม่ใช่สีเหมือนในรูปนะคะ ความจริงที่มันสว่างขนาดนี้เพราะว่าเราเปิดแฟลชนะคะ เปิดไฟไม่ได้เปิดแฟลช เปิดไฟ เปิดแสง ไม่ มันความจริงมันมืดกว่านี้เยอะเลยนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ออกมาเลย อ้าว นี่ค่ะ ขอขยับกล้องหน่อยนะคะ
หนังดูไหมดูไหมดูเลยลูกดูไหม นั่งดูเลย
ไม่มีหรอกปัญหา นี่
ไม่เกี่ยว
หืม
ไม่อยาก
อะไรพี่มีเป็นปัญหา
ไม่อยาก น้ำตาแล้ว
เสียงดังอยู่นะคะ
อ้วนไม่หายใจไม่ออก
เอา
ยาไหม
ไม่เบา
แล้ว
ขอเก็บค่ะ
หายใจไม่ออกวะ
3 นาทีกว่าแล้ว
โอ้ย
ต่อไปเป็นสีนี้ สีเหลือง ข้างหน้าเขียนว่าหยกนะคะ เป็นชื่อเพื่อนเรา มองเห็นแล้ว อันนี้มันจะสะท้อนแดดไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้ก็เห็นแล้วค่ะ เอาออกมา นี่ค่ะ ก็จะมีเป็นพวกท็อปปิ้งนะคะ ก็จะเป็นพวกลูกปัดอะไรอย่างนี้ นี่นะคะ บางครั้งก็จะมีพวกดาว นี่อย่างนี้ค่ะ จิ้มได้ฟินมากค่ะ โอเค เราขายนะคะ เพิ่มท็อปปิ้ง5 บาท ต่อไปเป็นสีใสเลย เป็นสีใสเลยนะคะ แล้วก็คว่ำเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ สีจริง แดงสดสีมุกสวยกว่านี้เยอะเลย ตัวนี้จะดังมากเลยนะคะ สีเนี้ยค่ะ เวลาจิ้มแล้วก็จะดัง เดี๋ยวลองฟังกัน อุ้ย ตายแล้ว
ไม่มีใครรู้จักสาเหตุของเพลิงไหม้ ชาวบ้านรู้แต่ว่าไฟเริ่มลุกโหมมาจากร้านเสริมสวย เพลิงได้ไหม้บ้านเรือนไปถึง8หลังคาเรือน แต่โชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ค่ะ มันจะดื้อๆหน่อย ไม่ติดมือนะคะ แต่ก็ติดนิดหน่อย นี่ค่ะ ก็จะไม่ค่อยติดแล้ว แผลอะไรบ้าง สีใสสวยมาก
แต่ทางทีมงานได้ลองทำแบบทดลอง เพื่อให้เห็นถึงอันตรายจากการใช้ไฟฟ้าที่ผิดวิธี
ใครอยากสั่งก็ไลน์มาเลยนะคะ ID 0933400556 ค่ะ ชื่อไลน์นะคะ ชื่อว่า Pungkung and Sweet deco ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย